นางเอมอรเอ๋ยนายแลเขาเป็นเมืองไตคนไตตางน้ำหนอตกคำนาหูธุเลงเป็นแว่นเข็นตินขินซะหนอหนอขินตางหนอหนอขอกมขอกมรักนักปองพี่กมขวัญนางมังพองนั้นเทอ่อนหลอนหางเฮาสามันยุมเป่าไม้ไถ่กันหน้าไถ่กันพันวันนั่งไกล นางเออมังปกเตอปีเฮาวนมังปกเตอปีเขาววนคำเออหล่อมคนเคยลองกันวันเมืองเออทุนเคืองจำมแหมตึงเย่วแหมตึก เนเน่แมงทีพีเจ้ากว่ากว่ามังท่าววายปันผายหลันเวยป่าก้วยพ่อยอมเียงกันเสียงกองกันหมุนเป็นมุกพออาศัยไหลจึงเก้คำโอาพออาศัยไหลจึงเก้กำปิจึงตัวมาหันถอยสด ถอยสุดตั้งล่างกำหันถอยสุดตั้งล่างนอ,อนี่นื้อมังขึ้น มังคื่นวันเล่นเนื้อหลินเด้อเก็บกินติหลุงสิกุนเฮ็ดแหน่เหมือนเด้อเหมือนเด้อทั้งผอเมียงงอเมียงถลางจักเกใหญ่ทั้งหลังครั้งปันมามังคขาปีนอนก่อมหน้ามังคขาปีนอนก่อมตุ้มกองเฮามีหล่องต้ายินหัดแต่ตอนกะม่วนขิ่นแทงน้องหญิงเก่าปีวัยตั้งหน้าโงเงานา ເດ່ນນ້ອງຖ້າເອົາໃຫ້ເດ່ນນ້ອງເຖີປ້ອງໃຫ້ກວ່າໄລກໍໃຈປີແຕງໂຕກະຕັງໜ້າມີວ່າໃນກໍເຮົາກາຕິລະຕໍາການ້ອງານລະໃນກໍໃຈປີຊຸຢູ จังวะอาชาวันตัวเลเซในมีก็เะลยหนึ่งอาชาวนตัวเลเในมีก็เลยหนึ่งถึงจิตใจเตนางเอมีทิ่มันละเนเยนือมนางเอ,อ้โป้อเลยือดับปเลยือดับเขาลับล้อมพันยุบเงียวนั้นเอ,อ้นั้นเออน,นอ,องใสใคาใส่ขครอาดีอ้ ดาวานะเหมียวคว้นใจหัดหันคนงานนาปาปยองละเสทวมกวงลอยนาสองตาตุยหันอันเปลี่ยนเหมียวเข็นมาจูในหูก็ขุบติหนึ่งนาอึบเข้าในก็โลกันพาดว่าไหนก่อนเด้อหลุไลศรีแก่นแทนตั้งมาเป็นแก่นกะบะกันวันเมือง ฮ no so ักเอโนเคนครึ่งเหลือเปิดกันวันเมืองเหวน้อยุมเถิงน้องสวงสีอยู่ดังฝรังใจในเตชูกลีไรเหลียงปองชูกลีไรเหลียงปองไล่เสถ้าเสเปหมอกมอน้ำตั่งตาปีวาร้อนเาวเจ้เขิดใจจ้ำใจขลารีกีฝันนาโกตจ้ำใจไว้แผลงขลาร